สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โซเชียลรับไม่ได้ หลังได้ยินแม่พูดถึงแตงโมแบบนี้กลางงาน พูดออกมาได้ไง หลังแม่แตงโมกล่าวคำอาลัยลูกสาวกลางงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า นางพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของแตงโมนิดา ได้ขึ้นอ่านประวัติลูกสาวก่อนพิธีฌาปนกิจ โดยกล่าวว่างานนี้คงเป็นงานสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน เพราะแตงโมจะฌาปนกิจ ตั้งแต่เช้าแม่ก็ร้องไห้ไปรอบหนึ่งแล้ว จากนั้นนางพนิดาก็ได้อ่านชีวประวัติของแตงโม ประวัติการศึกษา รวมถึงประวัติในวงการบันเทิง นางพนิดากล่าวว่าแตงโมมีความจริงใจกับเพื่อนทุกคน แม้จะโกรธกัน แต่ก็ยังไปรักเขาได้ แม่กับแตงโมก็เคยทะเลาะกัน แต่ไม่นานแตงโมก็จะมาอ้อน โดยเฉพาะช่วงที่เสียคุณพ่อไป ตอนนี้แม่เดินไปทางไหนก็จะเห็นภาพของแตงโมยังอยู่ในใจ และยังทำใจไม่ได้ ตอนนี้ยังเครียดอยู่ แต่เราต้องทำให้ได้ แม้ว่าจะเป็นปีก็ตาม แตงโมมีจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นเด็กที่ไม่ใช่ผู้หญิงจ๋า แต่ก็มีผู้ชายผสมอยู่ครึ่งหนึ่ง บางครั้งก็พูดคำหยาบ แม่ก็ไม่ชอบ แต่แตงโมก็บอกว่าพูดตามเพื่อน สุดท้ายแม่ก็รับได้ เพราะฉะนั้นแตงโมจะเป็นที่รักของเพื่อนและแฟนคลับ โดยยังมีช่วงหนึ่งที่ได้กล่าวคำอาลัยและพูดถึงแตงโม บอกว่าได้ไปดูห้องนอนของแตงโมครั้งแรก เพราะไม่กล้าเข้าไป ห้องเธอรกมาก ไม่เก็บเลย ทำเอาชาวเน็ตถึงกับสงสัยว่าพูดแบบนี้ทำไมไม่ให้เกียรติลูกสาวเลยสักนิดเดียว ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ